คุณรู้ไหมคะว่ามีภัยเงียบชนิดหนึ่งที่อาจแฝงตัวอยู่ในร่างกายของเรา หรือคนใกล้ชิดนานนับสิบปีโดยไม่แสดงอาการใด ๆ เลย และมันกำลังจ้องทำลายตับ อวัยวะที่เปรียบเสมือนโรงงานเคมีขนาดใหญ่ที่ทำงานหนักที่สุดในร่างกายของเราค่ะ ภัยเงียบที่ว่านี้ก็คือไวรัสตับอักเสบบีค่ะ ไวรัสตับอักเสบบีเป็นเชื้อไวรัสที่อันตราย เพราะมันสามารถติดต่อได้ง่ายกว่าที่เราคิด และเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันจะเข้าไปโจมตี และทำให้เซลล์ตับเกิดการอักเสบค่ะ ช่องทางการติดต่อหลักๆ มี สาม ทางด้วยกันคือ หนึ่ง การติดต่อจากแม่สู่ลูกขณะคลอด ซึ่งเป็นช่องทางที่พบบ่อยที่สุดในบ้านเราค่ะ สอง คือการสัมผัสเลือด หรือสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ เช่น การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือการใช้อุปกรณ์ที่มีคม อย่างมีดโกนหรือแปรงสีฟันร่วมกัน และ สาม คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำก็คือไวรัสชนิดนี้ไม่ติดต่อผ่านทางการไอ จาม การทานอาหารร่วมกันหรือการกอดนะคะ เมื่อติดเชื้อแล้วโรคจะแบ่งเป็น สอง ระยะค่ะ ระยะแรกคือระยะเฉียบพลัน บางคนอาจมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เช่น มีไข้อ่อนเพลีย ตัวเหลืองตาเหลือง แต่หลายคนก็อาจไม่มีอาการใด ๆ เลยค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือระยะเรื้อรังค่ะ ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่จะเข้าสู่ระยะนี้โดยไม่รู้ตัว เพราะจะไม่มีอาการใด ๆ ปรากฏออกมาเป็นเวลาหลายปี แต่เชื้อไวรัสจะค่อยๆทำลายตับไปอย่างเงียบๆ จนนำไปสู่ภาวะตับแข็งและมะเร็งตับในที่สุดค่ะ การตระหนักรู้และเข้าใจถึงภัยเงียบเหล่านี้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการป้องกัน และการนำความรู้นี้มามอบให้คุณผู้ฟังก็คือภารกิจที่พวกเรา HealthDeeStory ตั้งใจทำเพื่อคุณค่ะ หากชื่นชอบเรื่องราวสุขภาพดีๆ แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ข่าวดีที่สุดก็คือเรามีเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยมในการต่อสู้กับไวรัสตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีค่ะ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากในการป้องกันการติดเชื้อ การฉีดวัคซีนให้ครบ สาม เข็ม คือวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักค่ะสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันหรือไม่ สามารถไปตรวจเลือดเพื่อเช็คสถานะของตนเองได้ง่าย ๆ ที่โรงพยาบาลค่ะ อย่าปล่อยให้ภัยเงียบนี้มาทำลายสุขภาพตับของคุณและคนในครอบครัวนะคะ การลงทุนฉีดวัคซีนและการตรวจสุขภาพ คือการป้องกันที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณห่างไกลจากโรคตับแข็ง และมะเร็งตับได้อย่างยั่งยืนค่ะ